สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับ เลิฟเบิร์ด LF นะครับ เลิฟเบิร์ด LF ก็คือเลิฟเบิร์ดที่มันมีขนาดตัวใหญ่กว่าเลิฟเบิร์ดในบ้านเรานะครับขนาดตัวใหญ่กว่าแล้วก็โครงสร้างที่ใหญ่กว่าแล้วก็สีสันที่มันสดใสกว่านะครับคือผมจะมาตอบทีเดียวเพราะว่ามีพี่ๆใน Facebook หลายท่านนะครับถามกันเข้ามาเยอะเลยว่า LF คืออะไรครับ แล้วทำไมราคามันถึงสูงนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบาย พร้อมๆกันเลยครับเดี๋ยวฟังไปพร้อมๆกันอย่างเช่น นี่ครับอันนี้คือ พาย LF อันนี้ก็น่าจะเป็นอิซาเบลหน้าแดงครับนี่ผมถ่ายคนเดียวนะครับมันจะได้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวรออุปกรณ์ผมมาถึงเดี๋ยวผมจะทำคลิปดีๆให้ครับนี่ครับ LF แล้วผมจะให้ดูความแตกต่างระหว่าง นก เลิฟเบิร์ดในบ้านเรากับเป็นนก ลูกเกิดไหมนี่ครับ อย่างตัวขวานี่เป็นนกที่เกิดในบ้านเรานะครับนี่ อย่างซ้ายมือผมก็คือ LF โครงสร้างมันจะผิดกันอยู่นะครับอย่างเช่นขา ผมจะให้ดูขา เนี่ย ขาแบบขาของเลิฟเบิร์ด LF นี่มันต้องใส่ห่วงนี่ 5.5 5.5 up นะผมว่า แต่ส่วนเลิฟเบิร์ดบ้านเรานี่ขาเขาจะเล็กโครงสร้างก็ จะเล็กกว่าครับ ผมจะให้ดู เจ้าจัมโบ้ของผมเป็นตัวอย่างนี่ผมเลี้ยงมาได้บินอิสระนะฮะนี่ผมทำบินอิสระเจ้าจัมโบ้มันอายุประมาณสัก8-9 เดือนโน ตัวใหญ่มากครับแต่ LF นี่เราอย่าไปคาดหวังนะครับก็คือ LF มันมีพี่ๆถามผมมาว่า LF มันตัวใหญ่เท่า Green Cheek ไหมเท่า Sun ไหมคือผมตอบไปพร้อมกันตรงนี้เลยว่า มันทำมาแต่ละตัวมันคอกหนึ่งมันมีใหญ่มีเล็กด้วยนะครับใหญ่ด้วยเล็กด้วยเล็กก็คือรองลงมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เราก็ เอาสายเลือดนั้นทำต่อมันก็จะหลุดลูกที่ตัวใหญ่เลยครับแล้วเขามีราคาสูงก็เพราะว่า พ่อแม่ที่นำเข้ามาถ้าเกิดโครงสร้างดีๆนะครับเขาจะราคาแพงมากครับ แล้วเขาจะทำยาก ด้วยไข่ก็เหมือนเลิฟเบิร์ดปกติทั่วไปแต่ว่าเวลาที่มันเป็นตัวแล้วโอกาสรอดมันจะน้อยนะครับ นี่ครับ นี่เจ้าจัมโบ้สำหรับคนที่ถามมาว่า LF ถ้ามันใหญ่ๆแล้วมันตัวเท่าไหนครับนี่ครับเปรียบเทียบกับซันครับ ซันตัวนี้อ้วนๆเลยนะ ซันนี้ผมป้อนบินอิสระเนี่ย อันนี้เป็นเจ้าจัมโบ้นะผมเลี้ยงได้ประมาณ 8-9 เดือนแล้วนี่ครับขนาดเปรียบเทียบกัน